การบรรยายประจำวันเสาร์ ในวันนี้ อาตมาจะได้ ตั้งต้นบรรยาย เรื่อง ที่เกี่ยวกับชีวิต ทุกแง่มุม เป็นนั้นว่าเรียนเรื่องชีวิตกันโดยทุกแง่มุม ทั้งนี้ด้วยเหตุผล บางอย่างที่ยังไม่ค่อยจะทราบกัน คืออยากจะบอกเป็นข้อแรกว่าการรู้จักชีวิตศึกษาชีวิตของตนจนรู้จักทุกแง่มุม ดำเนินมาด้วยดี นั่นแหละคือตัวการปฏิบัติธรรม ศึกษาตัวชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ บางคนมีอายุหลายสิบปีแล้ว พอระลึกย้อนถอยหลังดูไม่เห็นอะไรเลยเงียบหายไปหมด ไม่มีความจริงอะไรที่ได้ปรากฏพบแจ่มแจ้งแล้วเหลืออยู่ มันหายลับไป เป็นความมืดในเบื้องหลังฉะนั้นน่าเสียดาย นี่คือไม่มีการศึกษา ตัวชีวิต ไม่รู้จักธรรมะในตัวชีวิต มันก็เท่ากับศูนย์เปล่าเสียเปล่า ถ้าได้ศึกษามาดีโดยแท้จริง ก็จะมีความรู้เรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาและอื่นๆของตัวชีวิตนั้นมากกว่านี้ เดี๋ยวนี้เกือบจะไม่รู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาของชีวิต เพราะปล่อยให้มันเลื่อยลอยไปในความมืดเบื้องหลัง จึงขอยืนยันซ้ำอีกว่าถ้าท่านผู้ใด ศึกษาตัวชีวิตจิตใจ โดยตรงเป็นลำดับมาแล้วนั่นแหละ คือการศึกษาธรรมะ อย่างสูงสุด และจะเป็นการปฏิบัติธรรมะอย่างสูงสุด ถ้ามีการควบคุมชีวิตนั้น ให้ดำเนินมาอย่างถูกต้อง และผู้นั้นก็จะได้รับผลดีจากชีวิต คือจะมีชีวิตที่เยือกเย็นเป็นปกติมากกว่าที่กำลังเป็นอยู่นี่ ซึ่งเหมือนกับว่าไม่ได้มีความรู้อะไรเลย มีความรู้ต่อสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้นน้อยเกินไปเหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย การศึกษาตัวชีวิตนั่นแหละคือการศึกษาธรรมะโดยตรง ไม่ใช่ศึกษาในหนังสือในคัมภีร์ใน คำบอกเล่า แต่มันเป็นการศึกษา โดยตรง จะรู้เรื่องชีวิตต้องศึกษาที่ตัวชีวิตไม่ใช่อ่านจากหนังสือ ถ้าอยากจะรู้เรื่องไก่ต้องเลี้ยงไก่ ไม่ใช่อ่านหนังสือเรื่องไก่ แล้วก็จะรู้เรื่องของไก่ อาตมาเขาคุยสักหน่อยว่ารู้เรื่องไก่ดีพอใช้ เพราะว่าเลี้ยงไก่ทุกวันเลี้ยงไก่ทุกวันรู้จัก มันทุกชนิดทุกขั้นตอนทุกแง่มุม ทุกขนาด รู้จักเรื่องไก่ดีกว่าหลายหลายท่านที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้ ที่รู้จักจากการอ่านหรือการดูการอะไรอย่างผิวเผิน ดังนั้นเมื่อจะรู้จักชีวิต จะต้องศึกษาลงไปที่ตัวชีวิต และจะเป็นธรรมะที่เจริญขึ้นมาตามลำดับตามลำดับของชีวิตที่จะเจริญ จะรู้ได้ว่ามันเจริญมาอย่างไรมันล้มลุกคลุกคลานอย่างไรมันมีขั้นตอนอย่างไร นี่จึง จะเรียกว่ารู้ชีวิต รู้จักชีวิตศึกษาชีวิตรู้จักตัวชีวิต ไม่มืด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 ไปพักเดียวข้าวโลงข้าวโลงไปทั้งมืดที่ไม่รู้ว่าชีวิตนี่คืออะไร นี่ก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่จะต้องพูดกันเรื่องชีวิต ที่นี่ก็อยากจะบอกให้ทราบว่าการมีอายุครบ84 ปีข้างหน้าที่จะมาถึงเนี่ย อยากจะทำบุญ ให้เป็นบุญให้เป็นกุศลให้ยิ่งกว่ากุศลให้เป็นธรรมะสูงสุดนะ เนื่องในการที่จะมีอายุครบ84 ปี แล้วก็อยากให้ท่านทั้งหลายมีส่วนที่จะ ร่วม กันกระทำให้เป็นผลดีด้วย จึงอยากจะกล่าวเรื่องชีวิตให้เป็นที่เข้าใจกันไว้ เพราะว่าเรื่องของมันก็ไม่สั้นเป็นเรื่องยาวเป็นเรื่องไม่ตื้นเป็นเรื่องลึกเป็นเรื่องไม่ใช่หยาบเป็นเรื่องละเอียดประณีต ท่านเตรียมตัวกันสักปีหนึ่งเต็มๆก็นับว่ามีเหตุผล ที่จะทำบุญเนื่องโดยอายุ ปีสุดท้ายที่สุดคือการ ทำบุญขั้น เลิกอายุ นี่ขอใช้คำอย่างนี้เตรียมไว้เถอะ ล่ออายุมานานนักหนาแล้วที่จะเลิกอายุกันสักที ขอให้ ตั้งใจฟังไว้ดีๆให้สำเร็จประโยชน์ ในการจะทำอย่างนั้นได้จริง อยากจะบอกลำดับ ต่างๆ เกี่ยวกับอายุนี่ ให้ เป็นที่เข้าใจ ไว้ แต่เนิ่น มันเหมือนกับการ เกริ่นไว้ที คืออยากจะชี้ให้เห็นว่าความเป็นมาเป็นมาเป็นมาตามลำดับลำดับในเรื่องของอายุนี่ มันเป็นอย่างไรมาตั้งแต่ เล็กตั้งแต่เด็ก ลองคอยฟังให้ดี ในชั้นแรก มันก็มีความหลงรักในอายุ เด็กๆหลงรักในอายุ คือกลัวตาย รักอายุก็คือรักชีวิตถนอมชีวิตรักอายุ ก็ยังรักสำหรับเอาไว้ข่มผู้อื่นด้วย น้องที่ชอบพูดว่ากูแก่กว่ามึง5 ปีนะนี่อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยมันหลงอายุหรือมันเมาอายุ มัน หลงรักอายุนี่มาอย่างนี้เป็นข้อแรกเป็นจุดตั้งต้น แล้วมันก็เมา อายุ หรือจะเรียกว่าบ้าก็ได้บ้าอายุไปตามแบบของมันแหละ บ้านนี้ มีคำเรียกว่าบ้ารวยไก่ ไอ้ไก่พองอกคนรวยมันบ้ารวย เมืองอื่นจะเรียกอย่างไรก็ไม่รู้กรุงเทพจะเรียกอะไรก็ไม่รู้บ้านเราเรียกว่าบ้ารวย นั่นคือมันบ้าอายุ มันเหมือนกับไก่โง่ที่บ้ารวยบ้าคนรวย ที่เพิ่งขึ้นมา ทีนี้คนเราก็ เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาแล้ว มีการเมาอายุมีการบ้าอายุกัน เอาไว้สำหรับประกวดอวดกัน จึงเกิดมีการฉลองอายุฉลองอายุ ที่เรียกกันว่าแซยิด ทำบุญวันเกิดนะ กินกันใหญ่สนุกกันใหญ่ให้ของขวัญกันใหญ่ให้เงินกันใหญ่ สุดเหวี่ยงที่จะทำได้เนี่ย ถ้าแซยิดชนิด ฉลองอายุมันฉลองอายุ เกือบจะไม่ต้องพูด ดูมันจะไม่รู้สึกในเรื่องทั้งหลายอื่นนอกจากกูจะฉลองอายุอุตส่าห์เก็บเงินไว้ แล้วฉลองในลักษณะที่อวดกัน เศรษฐีคนนี้ฉลองอย่างนี้เศรษฐีคนโน้นก็จะฉลองให้ดีกว่าให้แปลกกว่า ประกวด นี่ก็ ข่มกันเบ่งทับกันด้วยการ ทำบุญแสยิด ให้ขึ้นหน้าขึ้นตา ยิ่งกว่าใครๆนี่มันฉลองอายุ ทีนี้ก็มองในมุมกลับ นี่คือการ เป็นอัสสาทะ เป็นโทษ คือความหลอกลวงของอายุ ความหลอกของอายุมันหลอกให้ทำได้ถึงอย่างนี้ หลอกให้ควักกระเป๋าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ได้ถ้ามันเป็นมหาเศรษฐี ในการที่จะฉลองอายุ มากกว่าที่จะทำบุญทำทานให้คนยากจนคนแค้นช่วยเหลือ สาธารณสุขอย่างนี้ไม่มี แต่ว่าทำบุญ ฉลองอายุของตนเชิดหน้าชูตาของตนเท่าไรก็เท่ากัน แล้วคนที่ไม่ใช่เศรษฐีก็เอาอย่างแต่คนธรรมดาก็ยังเอาอย่าง บางทีลูกหลานก็ช่วยเหลือให้ได้ฉลองกันเป็นการใหญ่ นี่ความที่อายุมันหลอกกัดมันหลอกกัด ให้ลำบากให้ หมดเปลืองให้ยุ่งยากอะไรก็ตาม โดยไม่รู้ตัว โดยไม่รู้ตัวเรียกว่า ความหลอกกัด ของอายุ และในการกระทำนั้นมีความหมายอีกอย่างหนึ่ง คือลอบกัดนะลอบกัดไม่รู้ตัวนะ ความหลอกกัดนั้นมีความหมายอย่างหนึ่ง ความลอบกัดลอบกัดไม่ทันดูไม่ทันรู้ตัวนี้ก็ความหมายอย่างหนึ่ง ทำเล่นกับอายุนี่ มันมีทั้งหลอกกัด ให้หลงไปจนถูกจนได้กัดจนถูกกัดไม่ยังมีอีกทางหนึ่ง คือลอบกัดไม่ให้รู้สึกตัว ทีนี้ก็ค่อยๆรู้ ทันอายุ ขึ้นมาบ้าง ก็ชักจะสงสัยเสียแล้วว่าเอ๊ะนี่มันยังไงกันวะมันยังไงกันเกี่ยวกับอายุนี่ ชักจะสงสัยแล้ว กูจะชักจะสงสัยมึงเสียแล้ว ไม่ไว้ใจว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว ในการที่จะบูชาอายุล่ออายุอะไรอย่างนี้ ไม่น่าไว้ใจเสียแล้ว สังเกตดู มันก็จริงอย่างนั้นมันก็จริงอย่างนั้น มันก็หยุด หลงหยุดบูชาอายุทีนี้ก็เกิดอาการที่เรียกว่า ล่ออายุล่ออายุ อย่างที่อาตมาได้ชักชวนท่านทั้งหลาย ให้กระทำกันมาหลายปีแล้วหลายปีเต็มทีแล้วล่ออายุล่ออายุ บางคนก็ทำผิดบ้างถูกบ้าง ล่ออายุกับล่อตัวเอง กลับเป็นล่อตัวเองโดยไม่ทันรู้ไปเสียก็มีเพราะมันไม่รู้จักอายุนี่ ตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้อายุหลายสิบปีแล้วมันก็ไม่รู้จักไอ้ตัวสิ่งที่เรียกว่าอายุนี่แล้วมันจะล่ออายุได้อย่างไร เอาแล้วก็มาปล่อยล่อกันก็แล้วกัน แต่มันก็ไม่เป็นการล่อที่ได้รับประโยชน์ทางจิตใจคือรู้ธรรมะดีขึ้น เอาละทีนี้ก็ล่ออายุล่ออายุล่ออายุกันมากี่ดักกี่ปีดีดักแล้วก็ จะมาขันมาถึงขั้นที่มันจะยุติ ความยุ่งยากนี่เสียทีก็คือ เลิกอายุทีเลิกอายุกันเสียที อาตมาสนใจจะทำในขั้นนี้แล้ว ต่อไปนี้จะเลิกอายุแล้วไม่ใช่ล้ออายุแล้ว ซึ่งมันก็เป็นการยาก เข้าใจยากหรือละเอียด ไอ้คนโง่โง่มันจะเข้าใจเลิกอายุก็คือตายนะเลิกอายุก็คือตายนะ เป็นอยู่เลิกอายุได้อย่างไร ที่จริงก็เลิกหลงไหลในอายุ เลิกปัญหา ยุ่งยากเกี่ยวกับอายุเนี่ยจะต้องเลิกอายุ ไม่ต้องล่อแล้วขี้เกียจล่อล่อพอแล้ว แล้วก็เลิกกันที ยาขาดกันทีเนี่ย คิดว่าจะทำอย่างนี้จะทำอย่างนี้ช่วยเตรียมตัวกันไว้เถิดเข้าใจกันไว้เถิด ไอ้เรื่องบ้าบ้าบอบอ จะต้องเลิกจะต้องเลิกจะ ทำโดย ไม่รับผิดชอบนั่นไม่ได้นะ เลิกกินกันใหญ่ เลิกสนุกกันใหญ่ เลิกให้ของขวัญกันใหญ่ เลิกถวายเครื่องสักการะกันให้ใหญ่ๆ เลิกรับเงินใหญ่มากๆเลิกสิ่งเหล่านี้เสีย มันก็จะเป็นการเลิกอายุ ไม่ให้อิทธิพลของอายุมา ครอบงำอีกต่อไป พูดหยาบคายหน่อยก็ว่าไม่มันมาซุ้มกระบาลอีกต่อไปนะ จะเรียกว่าเป็นการเลิกอายุ ที่ยังมีอะไรอีกเลิกอายุแล้ว ก็ยังมีอีก ขั้นหนึ่งคือว่า เป็นการอยู่พ้นหรืออยู่เหนือความมีอายุ พ้นหรือเหนือความมีอายุอายุจะกัดกูอีกไม่ได้ต่อไป จะเกิดปัญหายุ่งยากอะไรไม่ได้อีกต่อไปเพราะอยู่เหนืออำนาจ หรือพ้นจากอำนาจของสิ่งที่เรียกว่ามีอายุ ทีนี้จะได้อะไร เป็นขั้นสุดท้าย ก็ได้นิพพาน ในเพราะความสิ้นไปแห่งความหมายของอายุ ถ้ามันหมดอายุมันไม่มีความรู้สึกว่าตัวกูตัวกูตัวกูซึ่งเป็น เจ้าของอายุว่าตัวกูมีอายุเท่านั้นตัวกูมีอายุเท่านี้ ของกูมีอย่างนั้นของกูมีอย่างนี้อายุเท่านั้นเท่านี้ อย่างนี้ไม่นิพพาน มันยังร้อนอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นในเรื่อง บวกเรื่องลบเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่อง บุญเรื่องบาปอะไรอยู่ไม่สิ้นสุด กระทั่งเรื่องเวียนว่ายตายเกิด ในที่สุดก็มาถึงสิ่งที่เรียกว่านิพพาน เพราะความสิ้นไปแห่งความหมายของคำว่าอายุ ขอสนใจเถอะว่ามันมีเรื่อง เป็นชั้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 นลึกซึ้งเป็นชั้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 น ละเอียดเป็นชั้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 นอยู่อย่างนี้ ซึ่งถ้าไม่ศึกษาไม่สนใจจะศึกษาสังเกตให้ดีๆมันก็เหมือนกับไม่มี เช่นเดียวกับลืมเรื่องหนหลังไปแล้วจนหมดสิ้นไม่มีอะไร สำหรับจะให้ศึกษาอนิจจังทุกขังอนัตตา อะไรอะไรเอาเสียเลยนี่ ถ้าอะไรศึกษามาแต่ต้นก็จะรู้ธรรมะมากกว่านี้ก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นเหมือนอย่างนี้ ปัญหาเกี่ยวกับอายุก็จะไม่มีอายุก็จะกัดเอาไม่ได้ นี่อย่างน้อยมันก็มี เรื่องที่จะต้องศึกษา และต้องจัดการและต้องควบคุมจะต้องเอาชนะมันให้ได้10ความหมายคอยฟังให้ดี จะย้ำอีกทีว่า ข้อแรกหลงรักอายุ ข้อสองความเมาหรือบ้า ในอายุ แล้วก็การฉลองอายุกัน อย่างหลงไหล อายุมันหลอกกัดหลอกกัดหลอกให้โง่หลอกให้ทำ นี่ถูกอายุมันหลอก แล้วมันก็ลอบกัดลอบกัดโดยไม่ให้รู้สึกตัว ไม่ทันจะตั้งตัวไม่ทันจะรู้ตัวมันก็กัดเอากัดเอา ต่อมาก็มาถึงความเกิด สงสัยไม่ไว้ใจ ในอายุเสียแล้วที่เคยหลงไหลมาแต่ก่อนชักจะสงสัยเสียแล้วจะไม่น่าจะทำนะนี่ สงสัยไม่ไว้ใจในอายุ ทีนี้ก็มีการล้ออายุล้ออายุล้ออายุ จนในที่สุดก็มาถึงเลิกเลิกเลิกอายุเลิกอายุ อยู่แล้วก็อยู่พ้นหรือเหนือกว่า ความมีอายุไอ้ความมีอายุไม่ตามขึ้นมาได้เพราะว่า ไม่มีตัวกูไม่มีตัวกูสำหรับจะเป็นที่ตั้งแห่งอายุ เลิกตัวกูจะได้ เนี่ยพ้นเหนืออายุ อันนี้แหละคือนิพพานนิพพานเย็นแห่งจิตใจเพราะไม่มีไฟแห่งกิเลสตัณหาอุปาทานแม้แต่ประการใด เป็นจุดสุดท้ายของปัญหาทุกชนิดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าอายุ มันมีขั้นตอนมากอย่างนี้ถ้าไม่เตรียมทำความเข้าใจกันไว้ดีๆก็คิดว่าคงทำไม่สำเร็จนะจึงจะทำบุญขนาดเลิกอายุกัน จึงขอโอกาส นำมาพูด เพื่อเป็นการเตรียมตัวกันแต่บัดนี้ว่าจะเลิกอายุกันให้สำเร็จ และอายุทั้งหมดทั้งสายอันยืดยาวของอายุนั้นเป็นการศึกษาศึกษาศึกษาเข้าใจแจ่มแจ้ง เห็นอนิจจตาความไม่เที่ยงทุกขตาความเป็นทุกข์ อนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตนธรรมทิตตาเป็นของตั้งอยู่ตามธรรมชาติธรรมดา ธรรมนิยามตาเพราะว่ามีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่อิทัปปัจเจตาเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แล้วก็สุญญตาว่างว่างว่างจากตัวตน ตถาตาเช่นนั่นเองไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้เช่นนั่นเองเช่นนั่นเองอย่างเดียวเท่านั้น ในที่สุดก็มาถึงอตัมมยตาอตัมมยตาจิตมัน ชนะเสียแล้ว ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งจิตให้เป็นไป ในทางไหนได้นี่อตัมมยตา ความที่จิตอันปัจจัยอะไรอะไรปรุงแต่งให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ มันคงสภาพปกติเดิมแท้คือสะอาดสว่างสงบหรือว่างนี่แล้วแต่จะเรียก เพราะมาถึงจุดสุดท้าย ถ้าเราศึกษาชีวิตกันให้ดีๆเราก็จะมองเห็นความจริงที่เรียกว่าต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 า ก้าวตามาโดยลำดับอย่างชัดแจ้ง แล้วก็มาอยู่ในสภาพที่เรียกว่าอตัมมยตา ไม่มีอะไรปรุงแต่ง จิตใจให้หวั่นไหวไปในทางไหน ไม่บุญไม่บาปไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ดีไม่ชั่วไม่แพ้ไม่ชนะไม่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 กันทุกอย่างเลย นี่อตัมมยตา ก็คือการบรรลุนิพพานนั่นแหละ หรือเป็นพระอรหันต์นั่นแหละเรียกว่าอตัมมยตา นี่มีอยู่10 ประการ อย่างที่ว่ามาแล้ว ต้องศึกษากันให้ดีๆ โดยเฉพาะในวันนี้จะกล่าวโดยหัวข้อเพียงข้อเดียวว่าการหลงรักอายุ ครั้งที่หนึ่งนี่จะมาพูดโดยหัวข้อว่าการหลงรักอายุ ต้องขอบอกตรงๆว่าเป็นเรื่องของเด็กๆเป็นเรื่องของเด็กๆ